เปิดเอา กัญชา เท่าไหร่ ไม่รู้นะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมกันจับกุมแก๊งลักลอบขนกัญชาจากประเทศเพื่อนบ้านรวบผู้ต้องหาได้ 4 ราย ประกอบด้วยนางสาวอังวรา นายอัธชัย นายสิทธิพงษ์และนางสาวธิดารัตน์ พร้อมยึดของกลางกัญชาอัดแท่ง 500 กิโลกรัม รถยนต์กระบะ 2 คัน โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง โดยจับกุมได้ที่บริเวณกลางซอยพุทธบูชา 44 แยก 9 เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร โดยเจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 สืบสวนเครือข่ายผู้ลักลอบจำหน่ายกัญชารายใหญ่ภายในพื้นที่พุทธบูชา 44 เขตทุ่งครุ จนทราบว่ากลุ่มดังกล่าวมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายกัญชา โดยได้รับมาจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วนัดส่งมอบกันบริเวณจังหวัดนครพนม จนต่อมาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจสอบรถยนต์ทั้ง2คัน ซึ่งมีตำหนิรูปพรรณตรงกับที่ได้มีการสืบสวนมาโดยตลอด จึงติดตามสะกดรอยเฝ้าติดตาม และสามารถจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวพร้อมของกลางได้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 4 คนให้การว่าได้รับการว่าจ้างมาจากชายรายหนึ่งไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง ให้ขับรถขนกัญชา และได้รับค่าจ้างครั้งละ 200,000 บาท จากนั้นจะมีการนำกัญชาไปส่งให้กับนายตีไม่ทราบนามสกุลจริง ซึ่งพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เขตดอนเมือง เจ้าหน้าที่จึงจะมีการสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมขยายผลเครือข่ายดังกล่าวต่อไป